เฮ้ยมีคนวิ่งบ้านไหม
เออ
มีคนวิ่งบ้านข้างหน้ากู กูไปล่อนะ
เดี๋ยวไม่ได้ เออเดี๋ยวรอเลย
ใช้ระเบิดพาบึ้มไป ที่กูไปล่ากูไปล่อไอ้พวกตัวเก่าเดี๋ยว เหี้ยมันมีจักรยานด้วยสัตว์
พอดี
<laughs> ดูว่าเดี๋ยวกูขี่ไป
มาตอนนี้มึงเฉิดฉายแล้วสัตว์
ทำไม
AK กระสุน AK พันนัด
ของเพียบเลยเหรอ่ะ
เออ
กำลังขี่ไปหามึง เยี่ยมาจากยานเข้ามาวะ แต่คือของทุกอย่างมันเอาเข้ามามันก็อยู่ในหมวดที่แบบว่ามันมีสนิมนะ
ใช่เหรอ
ใช่ปะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนความคลาสสิกมันอะ ดูดิอยู่ไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ่ะจักรยานกูมาข้างนอกอะ
เอ้ยมันไม่แหลกกับมอสมันไม่แหลกวะ
เออ เป็นกูเป็นเหมือนกัน
เอาอะไรมา มันแหลกไอ้เหี้ย
แดกปะ
แหลกเข้าไปเลย
จักรยานนะ
เออ
เป็นมอสป่ะไอ้เหี้ย กูยิงเขาก่อนนะ
ไปยิงก่อนเลยไปนึง กูขอทำอะไรสักแป๊บ ใครยิง
อุ้ยเหี้ยกูตายสัสเอ้ยยืนเหม่อเออ
ยิงเหรอ
มึงเตรียมรุดเลย มันมาศพละ เอาวะ อุ้ย อุ้ยใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายปั๊มยาอยู่ข้างนอก
ออกไหม
ไม่นอกไม่นอกไม่นอก ระวังนะ กูพลาดดิเฮ้ย
จะออกนะ
ฮะ
ออกพร้อมกันปะหรือว่าอะไร
ไม่กลัวตายแล้ว กลัวตายแล้วเพื่อน
อยู่ในบ้านปะ
ไม่กูเกิดข้างนอก
มันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ตายตาย
สวยเฮียเก่งมากเพื่อนไอ้สัตว์ ว้าว <laughs> ไอ้เฮียเจอเพื่อนกูเล่นเชิงเอ้ยไอ้แดงมันมีตัวมาอีก
ไหนไหน
นู่นข้างหน้ากูหน้ากู ทางหินทางหินทางหิน
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ รอเลยมันกำลังวิ่งมา นี่
เฮ้ย ตาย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  เลือดกูตกว่ะ
ไอสัตว์ มียาป่ะ
มี
เอายาไป นี่ยา มึงเอานี่ไปได้ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
กล่องยา เข้าบ้านปะ
เออ
เฮ
หมดแล้ว
ีย
เฮ้ยเค
เก็บเลยเก็บเลย
แต่เคสั้นแต่งเต็ม เอาไปเล่นดิมอสเนี่ย
นัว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 จัด
เอาไปเล่นดิ
ฮะ
เล่น
มีแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูถืออยู่ มึงว่ามันมาอีกอะ
ก็จะมาอีก
เฮียมันไม่ไหวกับมึงเหรอ
โอ้เฮีย
ไอสัตว์
กูลอยมัน
หล่อยเฮียอะไรเมื่อกี้ต่อหน้าเลย มันย่อมเอามึงงั้นอะ
เฮ้ย นี่มันคราฟยังไงวะ นั่นนะ
เผลอไม่ได้เลยไอสัตว์พวกเฮียนี่ มาอีกแล้วไอสัตว์เจออีกแล้ว
ไปเหรอ
เออแต่ไม่รู้ว่าพวกเดิมไหม มันกำลังซ่อมแต่งเติมบ้านอยู่ ตบแม่งเลยกัน อุ้ยเฮ้ยกูพลาด
ยิงเหรอ
เออดิเฮีย ฟังเสียงผิด เฮีย
อยู่ใกล้บ้านปะ
อยู่ได้เหรอ มันเป็นบ้านหลังโน้นอะ
นี่กูจะตั้งป้อมปืนไม่ใช่อะไรสัตว์
ไปแก้แบบไอ้สัตว์
อยู่มันอยู่ใกล้ไหม
ไกลไกลไกล
ไกลอะ
เออ แม่งเลยกูพลาดไอ้เหี้ย ยิงแล้วยิงแล้ว นัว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  ตาย
โอ้ยบอสไอ้สัตว์
ฮะ
หลอกกูเหรอ
คืออะไร
เหี้ยคนนึกว่าบ้านคนนึกว่าบ้านนี่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หลอกเพื่อน
ไม่คนนึกว่าบ้าน คนนึกว่าบ้านบอกว่า
โอ้ย สัตว์รุ่นใหญ่มาไอ้เหี้ย
ใครมาวะ
ไอ้เหี้ยปืนที่เหี้ยมาชอบเล่นน่ะแม่งมา ปืนไอ้ปืนแท้งอ่ะ อุ้ยตัดโดนโห โดนล่อแล้วกู มันเยอะมันเยอะมันเยอะโอ้โหมาเป็นตี้เลย โอ้ยเหี้ยรุ่นใหญ่มาเต็มเลย เหี้ยแดงไอ้สัตว์ มาเป็นร้อยเลยเหี้ยแถวบ้านเราอะ มึงตั้งป้อมปืนเหรอ
เออ
สวยสวยเดี๋ยวกูเอาเอเคชุดเต็มออกมาล่าแม่งเลยไอ้สัตว์ไม่ไหวละ มันไล่ยิงกู โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
นะ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์กูให้สองกูให้หมดอะมาดิ มาดิเหี้ย มึงเจอกูหน่อย เจอกันหน่อยนะชวีวัน ทำกูเกินไปแล้ว ออกไปจัดปะหรือว่ามึงจะทำป้อมปืนก่อน
ไปมาหนึ่งขอป้อมปืนกัน
กูออกไปล่อกันนะ
เออ
สัตว์ห้าวเหรอ
อีกป้อมหนึ่ง
ห้าวกว่าฮะ เฮียกูยิงไม่ค่อยโดนอยู่ กูซ่ากูก็ซ่าจริง สัตว์ไอสัตว์นี่ มีบ้องด้วยนะ เฮ้ยมีปืนอะไรอ่ะ เฮียมีสไนเก็บเสียงด้วย ไอแดงปืนเข้ามาใหม่เหรออุ้ย แดงมีปืนเข้ามาใหม่ด้วยเหรอ
ไปแล้ววะ
ไม่รู้ว่าปืนสไนเฮียไม่รู้ เหี้ยสไนเหี้ยอะไรอ่ะ damage อะไรวะ damage 43รู้สึกเกือบตาย โอ้โหคมคมคม กลับบ้านกันละ
อยู่ไหนอะ
นั่นตรงนั้นนะ แดงมาดูนี่มาดูปืนมาดูปืน ปืนเหี้ยเลยดูดิ นี่ ดูดิที่ทิ้งอ่ะปืนเหี้ย
อะไรอะเฮ้ย
ไม่ รู้เหี้ย
มอสเหรอ
ไม่รู้ว่ามอดเปล่า มีคนด้วย
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
คิดเลย
นี่เนี่ยอยู่บ้านใช่ไหม
อ๋อ
มึงเอายามาป่ะน่ะ
เอามา
โอเค
ว่าเราทำบ้องไม่ได้วะทำบ้องได้แต่ทำลูกบ้องไม่ได้
บ้องอยู่ในตัวกูเนี่ยดูดิ น่ามันอยู่หลังโน้นอะไปปะ
ทางไหน
น่ะ แต่ปืนเรามันไม่มีเสียอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเสียแล้วเฮ้ยคน
ตรงไหน
ไปละตัวเปล่าเฮ้ย
อ๋อ จะกลัวมันมีคนขึ้นมาอีกแน่เลย เฮ้ยเหี้ยมันขึ้นมาแล้ว ตาย เหี้ยเกือบ
เสียงเยอะด้วยวะ เฮ้ยใครยิงกู
ไอ้เหี้ยมีตัวยิง L อยู่ข้างหลังแอบกันแอบมัน
เขาอยู่ในบ้านเหรอ
มันคือบ้านเหี้ยอะไรวะ ขึ้นเหรอ มันไม่มีอะไร
ปิดเลย
L มันยิงจากไอ้นู่นเว้ย
ตรงไหน
เฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ยมีตัวอยู่ในบ้านนะ
โดน ไปนัดหนึ่ง
ตาย
ตาย
สวยตายเหรอ
เออถ้าเสียงนะแจ็คคือตายปะ
ไม่แน่ใจว่ะ
อ๋อโดนหัวนะโดนหัว
โดนหัวโดนหัว
ก็ตายอ่ะ
ตั้งไหนวะ
หน้าต่าง
เฮ้ยนู่นน่ะ สร้างไอ้ที่หลังนั้นนะ
หายไปเลยบอสอุ้ย ตกอ่ะ
เฮียฟาร์มลูกบอลแล้วไปยิงบ้านแม่งปะ เอาปะ
ได้อยู่ เอาไง
สี่ทุ่ม 30แล้วอะมึงไปตอนไหนอะบอกกูนะ
เออ 5 ทุ่มกว่าแล้วจะบ้านไหนอะบ้านไหน
ไอ้บ้านที่โนนมาที่ยิงสไนด์แล้วอะ
บ้านที่ไม่มีรั้วนะ
เออ
เอาดิ
ห้าวเลยกันนะไอ้เหี้ย จัดซะหน่อย
ป้อมปืนเขาไม่ยิงมึงมั้ง
ใช่
เดี๋ยวป้อมปืนสัตว์หน้าบ้านหลังบ้านไม่กันเนี่ยการข้างๆ
โนเนียโนเนีย
ตัวปิดเองปะไม่ปิดเอง ไม่เกะกะไอ้เหี้ย
ใช่ไหมเหรอ
เออไอ้เหี้ย
เชือดมันกันไปเหี้ย
กันพาวเดอร์